พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับโค้ชโจครับก็ เป็นเกมที่ ChonburiFC ครับไม่สามารถที่จะเก็บแต้มประเดิมนัดแรกในบ้านสำหรับการกลับมาเล่นไทยลีกอีกครั้งหนึ่งได้
ก็ก่อนอื่นเลยก็ ทุกคนคาดหวังนะครับในเกมนี้ว่าเราจะเก็บชัยชนะในบ้านให้ได้ นะครับก็แม้กระทั่งเป็นนัดแรกในบ้านของทีม ChonburiFC แล้วก็เป็นนัดแรกในบ้านของตัวผมด้วยนะครับเราคาดหวังมากจริงๆแต่ว่าท้ายสุดก็ต้องใช้คำว่า ทุกคนผิดหวังนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสในการที่จะเข้าทำหลายครั้งแต่ว่าเราจบจากโอกาสที่เรามีไม่ได้นะครับราชบุรี <coughs> โอเคเขาอาจจะครอบครองบอลได้ <coughs> แต่ว่าจังหวะจบนะครับในช่วงท้ายเกมจะเห็นได้ชัดว่าเขาก็สามารถที่จะทำได้นะครับเราก็ต้องยอมรับว่าราชบุรีก็เขามีเกมที่ดีนะครับเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบครองบอลการสร้างโอกาสแต่ว่าเราผมเชื่อว่าถ้าเราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนเกมมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ท้ายสุดก็ ต้องกลับไปแก้ไขนะครับจากโอกาสที่เรามีแล้วเราทำไม่ได้นะครับอันนี้มันชัดเจนก็มันน่าผิดหวังนะครับสำหรับทุกคนก็อยากจะขอโทษแฟนคลับและกันทุกคนคาดหวังที่เราจะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับแต่ว่า จุดหนึ่งในแง่บวกผมอยากเห็นว่าเด็กทุกคนก็พยายามที่จะทำเต็มที่แล้วล่ะนะครับแล้วก็พยายามที่จะสู้พยายามที่จะ ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วในเกมนี้มันก็มีจุดที่มันที่จะต้องไม่ดีในการที่จะต้องไปแก้ไขแต่ว่ามันก็ยังมีจุดดีนะครับที่เราจะไปต่อยอดในเกมต่อไปได้นะครับ
ครับผมสำหรับเกมต่อไปครับจะต้องไปเล่นเป็น นัดเยือนนะครับอีกหนึ่งเกมก่อนที่จะไปเบรกในช่วงทีมชาติสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเล่นมา2เกมมี1แต้มครับแล้วก็จะมีเกมเยือนที่ต้องเล่นใน3เกมแรกใน2นัดตรงนี้โค้ชโจวางแผนไว้อย่างไรบ้างครับและมีเป้าหมายหรือว่ามุมมองในเกมนัดต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่านะครับในเกมที่เราไปเยือนลำพูนจะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับทุกเกมเยือนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องโฟกัสนะครับในส่วนของการที่เราจะต้องไปเก็บแต้มที่นั่นให้ได้ก่อนนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากเกมที่3นะครับเรามีฟีฟ่าเดย์ที่เรามีเวลาอีก2อาทิตย์นะครับผมว่า ตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของนักฟุตบอลในบางคนแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย มันจะดีขึ้นเหมือนที่ผมบอกไปว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับจะมีบางช่วงที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบางช่วงที่เรา ตกไปรองอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่าผมเชื่อว่าเราจะไปนะครับพยายามที่จะต้องนะครับเก็บแต้มที่ลำพูนให้ได้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นฟีฟ่าเดย์ใน2 week นะครับผมเชื่อว่า เราจะกลับมาแล้วก็มีทีมที่ดีขึ้นนะครับในการที่พร้อมที่จะเล่นในเกมนัดที่4แน่นอนนะครับ
ครับผมอยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆครับวันนี้เป็นการเล่นในบ้านอีกครั้งในศึกไทยลีกครับก็มีแฟนๆเข้ามา 5,000 กว่าคนครับวันนี้ครับอยากให้โค้ชโจได้พูดอะไรกับแฟนบอลฉลามชลครับในวันนี้ครับ
ก็ขอโทษแล้วกันนะครับผมคงพูดอะไรไม่ได้มากนะครับผู้แพ้แล้วก็ ทุกคนคาดหวังแล้วทุกคนผิดหวังนะครับก็อยากให้รู้ว่าผมและทีมงานทุกคนก็ผิดหวังไม่ต่างจากทุกคนนะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดนะครับผมเชื่อว่านะครับเราจะมีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะ ไม่ใช่วันของเรานะครับก็ขอโทษแล้วก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับผมเชื่อว่านะครับหลังจากนี้ทีมเราก็จะดีขึ้นเรื่อยแล้วก็พยายามที่จะกลับมาเก็บชัยชนะในเกมในบ้านให้ได้นะครับ